สวัสดีจ้า ลูกค้าจ๋า วันนี้มีงานตราดาวนะครับ เป็นงานผ้าเจ็ดสีลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีลายสวยคมชัดมากลูกค้าจ๋า เป็นงานคอตตอนแท้นะครับ ซับน้ำดี สีไม่ตกผ้าไม่หดนะครับ เป็นงานผ้าสองหน้าลูกค้าจ๋านะ ด้านในเป็นยังไงนะครับ ด้านนอกเป็นอย่างนั้นเนาะนะครับ อ่ะ ด้านในสีแดงสดเลยนะครับ ด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยลายสวยมากนะครับ เป็นงานผ้าเจ็ดสีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่นิยมนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับ สีลายชัดมากนะครับ มียกมัดด้วยนะครับ ยกมัดเป็นราคาส่งนะครับ 5 ผืน 650 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้สีแดงนะครับ สีเขียว สีม่วงนะครับ สีน้ำทะเลนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลายชัดมาก หรือท่านใดต้องการ 1 ผืน 2 ผืน ลูกค้าจ๋าเลือกสีเลือกลายได้เลย ในตะกร้าที่ปักหมุดนะครับ ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเนาะ ลายบอกเลยสวยมากลูกค้าจ๋ารอบนี้มานะ ดีเทลคือชัดมากนะครับ แล้วลายงดงามมากจ้ะนะครับ ปั๊มโลโก้ปั๊มแบรนด์ทุกผืนนะครับนะ ปั๊มโลโก้ปั๊มแบรนด์ทุกผืนนะครับ สวยทุกลายเลยนะครับ ตราดาวนี้ทำมาแต่ละรอบนะ สวยทุกลายเลยนะครับ รอบที่แล้วเรามาไลฟ์จะเป็นอีกลายหนึ่งเนาะ สองลายรอบที่แล้วหมดเกลี้ยงนะครับ อันนี้จะเป็นลายมาใหม่วันนี้นะ สวยมากลูกค้าจ๋านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ